ขอมาในมุมมองของต่างประเทศ และขออนุญาตมา part asset allocation นิดนึงในรายการ Case Forward แล้วกัน นะครับ คือตอนนี้มันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของ dollar index นะครับว่าตอนนี้จุดแนวรับสำคัญในรอบ สาม ปีเนี่ยที่กำลังจะทำว่า dollar index จะทดสอบ trend line เนี่ยมันจะ reverse หรือเปล่า นะครับตรงเนี้ยมันจะ rebound ไหมหรือมันจะกดลงมาต่อ ถามว่ามันรับเรื่องอันนี้อันนี้ผมอาจจะไม่ได้สามารถฟันธงดอลลาร์เป็นอะไรที่ผมฟันธงยากมาก แต่ผมกำลังจะบอกว่าก็อาจจะจับตาดูดีๆว่าอาจจะเห็นการ rebound ขึ้นมาหรือเปล่า ซึ่งถ้าดอลลาร์ rebound เนี่ยสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค against กับดอลลาร์เนี่ยมันก็อาจจะมีการอ่อนค่าขึ้นมาได้นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตา นะครับ แต่ว่า สิ่งที่มันจะลิงก์กันไปเนี่ย นะผมมองอยู่ สองสาม มุมนะครับ มุมแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของ การที่เราจะต้องมานั่งดูแล้วว่า ดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาที่มันลิงก์อยู่ในเส้นสีฟ้าเนี่ย มันคงอยู่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยหลายการประชุมตั้งแต่ในช่วงของปลายปีที่ผ่านมาจนถึงกลางปีนี้แล้ว นะครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะมีความเห็นแตกต่างกันครับทุกคน คือตอนนี้ต้องบอกว่าคะแนนเสียงของ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยมีการพูดถึงว่าปีนี้จะไม่คัดเลยด้วยนะ แล้วก็ปรับมาเป็นหนึ่งครั้ง แล้วก็ปรับมาเป็นสองครั้ง นะครับ ซึ่ง Official View ของทางกสิกรเราเนี่ยเรายืนสองครั้งมาตลอดสำหรับ Fed Rate นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าเฮ้ย มันมีโอกาสนะ ที่ปีนี้มันจะมีโอกาสในการลดมากกว่าสองครั้ง และปีหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสในการลดมากกว่าหนึ่งครั้ง เพราะตอนนี้หลายหลายคนเนี่ยมองว่าปีนี้ลดสองปีหน้าลดหนึ่งตามชาร์ตนี้เลยปีลดสองปีหน้าลดหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าปีนี้อาจจะลดสามปีหน้าอาจจะลดสองก็คือมีห้าสิบ basis point เพิ่มเติมเข้ามาแล้วไปดึงตัว terminal rate ลงมา เป็นไปได้นะ ถามว่าทำไมผมคิดอย่างนั้น อันดับแรกก่อนนะ คือเราเนี่ยมานั่งดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อนภาคการจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อเศรษฐกิจเนี่ยผมขอไม่พูดเลยละกันเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันพูดยาก ว่าสุดท้ายแล้วผลกระทบของสหรัฐอเมริกาจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จี ดี พี เนี่ยขอเก็บไว้ก่อนแต่ผมเอาภาคการจ้างงานผมเอาเงินเฟ้อมาวิเคราะห์ก่อนเอาเรื่องของภาคการจ้างงาน คือผมอ่านไปอ่านมาเนี่ยยอมรับนะว่า headline เนี่ย มันดูดีอยู่สำหรับตัว payroll มันยังออกมาแบบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ซึ่งไม่ได้แปลกว่ามันก็ดีอยู่ แต่ถ้าสมมติผมลองเอาพวกเกี่ยวข้องกับ healthcare หรือแม้กระทั่งพวกประกันสังคมอ่ะ พวกพวก federal ออกเนี่ย กลายเป็นพวกการจ้างงานที่ ex government เนี่ย มันทำระดับต่ำสุด ตั้งแต่เดือนตุลา private payroll ลงมาเหลือ เจ็ดหมื่นสี่พัน ลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะทุกคน มันเริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวไม่ว่าจะเป็น headline adjust กับ รัฐบาล ไม่ว่าจะเป็น private payroll เนี่ย เฮ้ย มันก็ไม่ได้สัญญาณดีนะ อ่ะโอเค แต่ยอมรับเวลานับรวมจริงๆ มันก็ควรจะควรจะนับพวกแบบ government พวกแบบ federal อ่ะ แต่ถ้า adjust ออกอ่ะ หรือเอา healthcare ออกอ่ะ เฮ้ย ภาคการจ้างงานในสหรัฐอเมริกา มันเริ่มอ่อนตัวลงมาแล้วนะ พวกที่มันได้รับผลกระทบจากเรื่องของ business finance ส่งออก trade พวกนี้ มันเราก็ tech ด้วยเนี่ย เฮ้ย มันเริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะทุกคน แต่ถ้าคุณดูแค่ headline อ่ะ มันยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ถ้าคุณดูไส้ในหรือดู core อ่ะ เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็น private ไม่ว่าจะเป็นตัว core เนี่ย เฮ้ย มันลงทั้งคู่แล้วนะ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สอง พอดีสองสามวันนี้ ผมไปนั่งอ่านงบการเงินของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่กำลังจะมีการรายงานในเดือนหน้านี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์เลยคือ งบของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย มีแค่ สองสาม sector ที่โต อาจจะแบงก์ยืน อาจจะ tech แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ย ชิปพวกนี้โต แต่อีก เจ็ดแปด sector ที่เหลือเนี่ย โดยเฉพาะค้าปลีก material consumer staple consumer discretionary ต่างๆเนี่ย ห้างร้านค้าปลีกเนี่ย เฮ้ยทำไมมัน drop แรงจัง ผมก็แอบแปลกๆ ปรากฏว่าผมก็ไปดูไส้ในของเขา ผมพบว่า margin น่ะหายไปประมาณ สามสิบ pip ผมก็เอามานั่งนึกแล้วว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ยโทษที มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมก็นั่งอ่านไปอ่านมา แล้วก็ไปนั่งเอา statement ของงบการเงินมาอ่าน เฮ้ย มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเซอร์ไพรส์ แล้วผมกำลังจะตีความมาเป็นภาพใหญ่ตรงที่ว่า ชาร์ตเนี้ย นะครับ เป็นชาร์ต ที่ มีการวิเคราะห์ขึ้นมา แต่ไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์ผ่านนักวิเคราะห์นะ ไม่ใช่ผมนะ เป็น professor ท่านหนึ่งที่ Harvard University ชื่อว่า Alberto Cavallo ซึ่งเมื่อวานเนี้ย ผมไปนั่งอ่านบทวิจัยของเขา เฮ้ย มันมีประเด็นหนึ่งที่มันน่าสนใจคือ เงินเฟ้อรอบนี้ของในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงอย่างที่หลายๆคนกลัว คือขึ้นน่ะขึ้นอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างที่คนกลัว ชาร์ตเนี้ยกำลังจะอธิบาย สีเหลืองเนี่ยคือ import price ที่มีผลกระทบ สีน้ำเงินเส้นปะทึบคือ domestic effect สีน้ำเงินเส้นปะในสีน้ำเงินเส้นทึบคือ domestic effect สีน้ำเงินเส้นปะคือ domestic non effect มีนาเมษาเนี่ย tariff ขึ้น เห็นไหมครับ ราคาขึ้นหมด แต่พอเวลามันดูจริงๆในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย กลายเป็น import เนี่ยโอเคแน่นอน import มันก็จะ tariff ของประเทศอื่นๆถูกไหมอ่าแน่นอน domestic effect ก็ขึ้นถูกไหมอ่าน้ำเงินทึบขึ้นเหลืองทึบขึ้นเห็นไหมขึ้นเหมือนกัน เฮ้ยแต่ไอตัว domestic non effect เนี่ย ผลกระทบมันไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคาดการไว้ แล้ว rate ของ domestic effect กับ import effect มันเริ่มไม่ได้ไปในทางเดียวกัน ผมก็เลยมานั่งดูว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมตามต่อจาก professor ท่านนี้ผมก็ไปนั่งดูว่า เฮ้ย งั้นขอดูรายประเทศหน่อย จีน สีแดง แคนาดา สีเหลือง อเมริกา สีน้ำเงิน ผลปรากฏว่า เฮ้ย ไอตัวเลขภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา สมมติจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จะเป็น tariff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย กลายเป็นมันไม่ได้ผลักไปที่ ซี พี ไอ หมดนะ มันแบ่งออกเป็น สาม ปาร์ตี้ ซึ่งผมก็เอาตัวเลขตรงนี้ที่ผมอ่านเนี่ย ไป search ข้อมูลอ่านในบทวิเคราะห์หลายๆบท ปรากฏว่าผมเจออันนี้ของ Goldman เขาวิเคราะห์ภาพเดียวกันเลย จาก professor Alberto Cavallo ที่ Harvard ผมก็อ่านไปอ่านมาแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย หรือผมเริ่มเจออีกหนึ่ง non consensus call แล้ว ว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ย มันแบ่งการ absorb burden อันเนี้ยออกเป็น สาม จำพวก หนึ่ง คือ exporter ก็คือบ้านพวกเรา เราจีนเวียดนามส่งออกเข้าไปในอเมริกา เราก็จะโดนส่วนหนึ่ง สอง คือบริษัทในอเมริกา สาม คือคนในอเมริกา ซึ่งไอ้อันที่สามเนี่ยคือเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยคือ ยู เอส consumer ที่มันกำลังจะลงไปที่ ซี พี ไอ ซึ่งผมก็เอามานั่งดูว่า เฮ้ย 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 มันไม่ได้เยอะอย่างที่คนคิดไว้นี่หว่า มันกลายเป็นไอ้สีฟ้าที่มัน absorb ซึ่งถ้าสีฟ้า absorb เนี่ยคุณจะเห็น squeeze margin ของบริษัทค้าปลีกในอเมริกา ซึ่งถ้ามันเห็นจริงๆนะ กลายเป็น เฮ้ย ซี พี ไอ ในอเมริกามันจะไม่ได้เด้งแรงหรือเปล่า เพราะบริษัท absorb ซึ่งถ้ามองถูกนะ แล้วเงินเฟ้อมันไม่ได้เด้งอย่างที่ทุกคนคิดไว้นะ คุณจะเห็นการปรับพอร์ตของนักลงทุนเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่กล้าฟันธง ผมเพิ่งเห็นตัวเลขนี้เมื่อคืนตอนหนึ่งทุ่มแล้วผมก็นั่งอ่านถึงตีหนึ่งเนี่ย จริงๆมันมีผมแนะนำนะว่าลองไปอ่านดูนะครับ ชื่อว่า Alberto Cavallo Professor จาก Harvard University ลองไปอ่านดูก่อน มันมันเยอะมากนะ แต่ผมคงไม่มีเวลาอธิบายทั้งหมด ผมอธิบายสั้นๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งถ้าสมมติภาคการจ้างงานไส้ในมันดูไม่ดี แล้วเงินเฟ้อมันกลายเป็น absorb ไม่ได้ลงไปที่ ซี พี ไอ ทั้งหมดเนี่ย คุณจะเห็นสามเรื่องนี้ หนึ่ง ไอ้ downside ของประเทศส่งออก ที่ทุกคนปรับประมาณการลงมาหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดนะ ไอ้เส้นสีเทาเนี่ย ไอ้คน absorb คือ foreign exporter อันนี้ผมหมายถึงว่าสมมติสมมติเรานับทุกประเทศไม่ไม่อย่างนี้ ไม่ได้บอกว่าไทยสามสิบหกไต้หวันยี่สิบห้าจีนห้าสิบห้าไม่นับนะ สมมตินับทุกคนเท่ากันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วส่งออกไปในอเมริกาเนี่ย ไอ้ประเทศต่างๆ เหล่านี้มันจะไม่ได้รับผลกระทบเยอะนะ มันคือเส้นสีเทา บริษัทคือเส้นสีฟ้า ซี พี ไอ คือเส้นสีน้ำเงิน นี่คือ key takeaway แรก ถ้าประเมินถูกนะ ไม่กล้าฟันธงผมบอกก่อน ผมไม่กล้าฟันธงที่ผมพูดไป แต่ผมแชร์ไอเดีย แล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกัน นี่คือเรื่องแรก ว่า downside ของส่งออกของประเทศบ้านพวกเราทั้งหมดอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนขนาดนี้ เพราะมันแชร์กันเพียงแค่เส้นสีเทา กับเรื่องที่สอง squeeze margin ในอเมริกาเนี่ย มันจะทำให้หุ้นของในอเมริกากระจุกตัวขึ้นเพียงแค่หุ้นกลุ่ม tech ละ หุ้นกลุ่มอื่นๆ ต้องระวังเรื่อง squeeze margin ในบริษัทในอเมริกานะครับ และประเด็นที่สาม คือ ซี พี ไอ ในอเมริกาอาจจะไม่ได้เด้งแรงไปแบบ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมองถูกเนี่ย สีแดงเนี่ย มันจะวิ่งลงมาแบบนี้ โอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ย มันจะกลับมาเป็น theme core อีกครั้งหนึ่ง และถ้าเรามองถูก กองทุนตราสารหนี้จะกลับมา perform ถ้าท่านใดที่ดูเราอยู่เป็น Marketing หรือเป็น Fund Manager เป็น เอฟ ซี เป็น อี เอ็ม นะครับ ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดู ลองเอา non consensus call ที่ผมอธิบายในวันนี้ ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดู มันอาจจะเป็นหนึ่งใน conviction call ให้คนที่บอกว่ากองทุนตราสารหนี้ยังไม่น่าซื้อเพราะว่าดอกเบี้ยไม่น่าลงเนี่ย อาจจะเริ่มมีการกลับลำจากประเด็นนี้ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้น กองสองกองนี้ มีโอกาสกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง กองแรกชื่อว่า เค จี ดี Bond ของ เค เอส เอส กองที่สองชื่อว่า ยู จี เอส ซึ่งสองกองนี้ ลงในกองแม่ เหมือนกันคือ พิมโก้ นะครับคือ พิมโก้ ก็คือตราสาร ซึ่งถ้าสมมติ bond yield ในอเมริกาเอาสมมติรับเลขกลมๆก่อนสิบปีเนี่ย มันอยู่ สี่จุดห้า เนี่ยแล้วถ้าเรามองถูกเนี่ย แล้วถ้ามันเริ่มลงเนี่ย มันเป็นโอกาสนะ นะครับอ่ะแต่ถ้าใครสนใจจะไป ยู จี เอส ก็จำชื่อนี้ไว้ ถ้าใครสนใจของ เค เอส ก็จำชื่อนี้ไว้ เค จี ดี Bond แต่ทุกคนก่อนซื้อก่อนลงทุนรวมถึงท่านใดที่เป็น ไอ ซี Marketing ก่อนแนะนำนะครับอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนนะครับทั้ง ยู โอ บี ยู จี เอส นะครับและ เค เอส ของ เค จี ดี Bond นะครับวันนี้ผมก็เลยคือพอดีผมแบบพูดถึงเรื่องอื่นๆไปเยอะแล้ววันนี้มาขอฉีกมาพูดถึงเรื่องตราสารหนี้บ้างแล้วกันนะ นะครับลองติดตามดูแต่ผมแนะนำว่าอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนนะการลงทุนทุกอย่างไม่ว่าก็เป็นกองทุนตราสารหนี้กองทุนตราสารอะไรก็ตามมันมีความเสี่ยงหมด ลองไปทำการบ้านดูก่อน นะครับลองศึกษาก่อนไม่ใช่ว่าวันนี้จบรายการแล้วโทรไปหาลูกค้าเลยไม่ใช่นะ แนะไม่ถือว่าอ่านดีๆก่อน นะครับฝากไว้ประมาณนี้